เมื่อย่างก้าวเข้าสู่ดินแดนแห่งภาคอีสาน อันเป็นที่มาของเสียงเล่าลือกันในความเป็นมาอันเก่าแก่ของอารยธรรมโบราณ ที่มีมายาวนานตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ ซึ่งความเก่าแก่และความเป็นมานี้เอง ที่เป็นที่มาของคำเล่าลือในเรื่องของความลี้ลับที่ไม่ได้รับการพิสูจน์ จนกลายเป็นเรื่องธรรมดาของผู้พบเห็นโดยทั่วไป และมักเป็นที่เคารพนับถือกันมาตั้งแต่ครั้งอดีต ด้วยความเชื่อต่างๆนานาซึ่งแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลซึ่งเป็นอิสระเสรีในความคิดของพุทธศาสนิกชน แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงของพุทธศาสนิกชนก็คือความเชื่อมั่นในพระพุทธศาสนา ศรัทธาในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระธรรมคำสอน อันจะเห็นได้จากการศึกษาพระธรรมที่สืบเนื่องกันมาช้านานในทุกดินแดนของประเทศไทย ไม่เว้นแม้ในดินแดนที่ห่างไกลอย่างจังหวัดสุรินทร์ ดินแดนอันเป็นที่มาแห่งเรื่องราวของพระเกจิอาจารย์ท่านหนึ่ง ซึ่งท่านมีความเป็นมาที่น่าสนใจและน่าติดตาม แท้ที่จริงแล้วหลวงปู่หงส์ไม่ใช่ใครอื่นที่ไหน ท่านเป็นคนบ้านทุ่งมนนั่นเอง หลวงปู่มีพี่น้องรวมกันสิบสองคน โยมพ่อของหลวงปู่ชื่อโบกและโยมแม่ชื่ออื่นนามสกุลจะมัวดี หลวงปู่หงส์พรหมปัญโญแห่งวัดเพชรบุรีตำบลทุ่งมนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ พระสงฆ์ผู้เป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดสุรินทร์และศิษยานุศิษย์ของท่านที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วประเทศ ซึ่งต่างให้การยอมรับและเลื่อมใสศรัทธาในตัวท่านอย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลาช้านานแล้ว เท่าที่สอบถามจากบรรดาศิษย์ของท่านบางคนบางท่านก็เล่าถึงการปฏิบัติอันเคร่งครัดและสมถะของท่านต่างๆกันออกไป เช่นเรื่องที่ท่านใช้ป่าช้าทุ่งมนหนองโบราณเป็นที่พักผ่อนจำวัด ซึ่งเมื่อสอบถามถึงวัตรปฏิบัติอันนี้ลึกๆลงไปแล้วจึงทราบว่าท่านไม่ได้เพียงจำวัดแต่ท่านใช้สถานที่อันวิเวกนี้ปฏิบัติกรรมฐานบำเพ็ญภาวนา ซึ่งท่านกระทำอยู่เพียงรูปเดียวเงียบๆนานนับปี แต่นั่นก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นที่มาแห่งแรงศรัทธาของสาธุชน แต่เป็นเพราะว่าอะไรนั้น คงจะต้องย้อนเรื่องราวของหลวงปู่หงส์ไปในอดีตตั้งแต่ครั้งที่ท่านมีอายุได้เพียงสิบแปดปีท่านก็ได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดเพชรบุรีตำบลทุ่งมนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์แห่งนี้ และท่านก็ได้ศึกษาเล่าเรียนวิชาต่างๆจากที่วัดนี้จนกระทั่งท่านอายุได้ยี่สิบเอ็ดปีท่านจึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ณพัทธสีมาวัดเพชรบุรีจังหวัดสุรินทร์แห่งนี้เช่นเดียวกัน แต่ครั้งนี้ท่านได้มีโอกาสเล่าเรียนวิชาต่างๆอยู่เจ็ดปี ท่านก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งเมื่อท่านต้องเดินทางไปจำพรรษาในประเทศกัมพูชา เพื่อไปช่วยเหลือประชาชนที่เกิดทุกข์ภัยจากสงครามที่ยืดเยื้อยาวนาน และชาวพุทธศาสนิกชนที่กำลังสับสนขาดที่พึ่งพิงทั้งทางจิตใจและทางกาย เมื่อหลวงปู่เดินทางไปที่ประเทศกัมพูชาท่านได้ไปสร้างสาธารณประโยชน์ให้แก่ที่นั่นมากมายหลายอย่างด้วยกัน
มีที่ช้างอยู่บ่อหนึ่ง มีจระเข้อยู่บ่อหนึ่ง ช้างกับเสืออยู่ร่วมกันจระเข้กับปลาอยู่ร่วมกัน แล้วก็ต่อมาก็ พอ ไปช่วยเขา แล้วก็ช่วยเสร็จแล้ว ก็จะมาหลวงพ่ออุปชาล่วง ล่วงไป แล้วก็เขาไปตามมาไปขอนายก ลงนนท์เขาก็ให้มา เพราะพระพระที่หนึ่งในประเทศกัมพูชา ก็ขึ้นมาขึ้นมาก็ส่งมา มาแล้วเริ่มสร้าง สร้างกุฏินี้ก็สร้างก่อน ก่อน ประมาณสี่สิบห้าสิบปีมั้ง ต่อมาก็สร้างสร้างอ้อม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  ก็สร้างกุฏิก็สร้างกุฏิเพิ่มเพิ่มแล้วนี่เพิ่มโรงหอขังเพิ่มหอขังเพิ่มโรงครัวเพิ่มแล้วสร้างโบสถ์ สร้างโบสถ์จบสามปีจบสร้างเมรุปีหนึ่งจบสร้างศาลา พอให้ปีหนึ่งจบเขาก็ไม่จบอย่างอีกสองปีนู้น เขาไม่ทำให้ แล้วก็สร้างโอมวัดนี้สร้างให้กบอยู่ ให้อึ่งอยู่งูอยู่ เพราะไม่มีที่อาศัยแล้ว
ครับครับ
พระสงฆ์องค์เณรเขาเอาแต่เครื่องบินเอาแต่รถเบนซ์เอาแต่รถตู้
ครับ
เป็นหลวงปู่นี้ วิทยุก็ไม่มี
ครับ
รถก็ไม่มี วิดีโอก็ไม่มีไม่ชอบ
ครับ
ชอบแต่สร้างอย่างเดียว สร้างป่าได้สี่สิบแห่ง <laughs> มากกว่าครับ สร้างป่าก็สร้างที่ นี่มันสร้างให้โรงเรียน มาขายโรงเรียนขายลูกเสือ
จะเห็นได้ว่าหลวงปู่หงส์
ไปทำแบบนี้ให้เด็กมันดู
ท่านเป็นพระที่ชอบสร้างสรรค์และพัฒนาอย่างแท้จริงแม้ว่าตัวของท่านเองนั้นจะจำวัดในกุฏิที่เป็นเพียงหลังเล็กๆหลังคามุงแฝกหยาบๆที่ไม่สามารถป้องกันน้ำฝนได้ กันได้ก็เพียงแค่แสงแดดเท่านั้น บางคนที่เคยไปนมัสการหลวงปู่หงส์ก็จะพบว่า เวลาที่ฝนตกลงมานั้น หลวงปู่ท่านจะเปียกปอนไปทั้งตัวจากน้ำฝนที่ซัดสาดผ่านหลังคามุงแฝกหยาบๆนั้น จนบางครั้งท่านเองต้องเอาจีวรมาปิดบัง หรือไม่ก็ขึงไปรอบๆกุฏิ พอตกตอนกลางวันอากาศร้อนมาก ซึ่งก็เป็นธรรมดา เป็นธรรมชาติของภาคอีสาน ทำให้หลวงปู่ ต้องอดทนต้องผจญกับพิษภัยทางธรรมชาติ ซึ่งมักจะเป็นเหตุให้หลวงปู่ท่านต้องอาพาธอยู่บ่อยๆ
นอกจากการเลี้ยงปลาบึกแล้วนะครับ ผมทราบว่าหลวงปู่กำลังดำเนินการที่จะ ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติอีกใช่ไหมครับ
โอ้โอ้ที่ดินหมื่นหกพันห้าร้อยไร่โอ้ผิดผิด
ครับ
หก หมื่นห้า ห้าพันหกร้อยไร่
ครับอยู่ที่ไหนครับ
นี่บ้านสงวนนี่คอยหลวง
อ๋อครับ
ให้แล้ว
ให้แล้วนะครับ ครับ
<laughs> เพื่อปลูกเพิ่ม
ครับ
ให้คนเก็บเห็ดเก็บพืชผลเก็บหยอดไม้ไปเลี้ยงชีวิตเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานปีหนึ่งปีหนึ่งเก็บเก็บ คือสี่อำเภอมาเก็บอันนี้สี่อำเภอนู้น มาเก็บไว้ซ้ำๆให้ไม่ได้มันจะแย่งกัน
ครับ
เออรถมีมีสี่ขันสามขัน มามามา มา มารถมอเตอร์ไซค์มีห้าหกสิบคันมามาเก็บเก็บหยอดไม้
อ๋อครับ
มาจากอำเภอประโคนชัยมาจากอำเภอกระสังมาจากอำเภอเมืองมาจากอำเภอปราสาทเพื่อยังรองนู้น มาเอาอันนี้ก็ป้ามันน้อย กลัวมันเราทำไม่ทันเขา
ครับ
มันเงินไม่พอนะก็อธิบดีกรมเขาช่วยปลูกไม้ช่วยปลูกให้ เราไม่มีเงิน
เมื่อสักครู่นี้เราท่านได้ติดตามเรื่องราวของหลวงปู่หงษ์แห่งวัดเพชรบุรีตำบลทุ่งมนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์จนทราบความว่าท่านเป็นพระนักพัฒนาที่สมถะ กล่าวคือท่านชอบสร้างสาธารณประโยชน์และสร้างวัดวาอารามกุฏิวิหาร แต่สำหรับสังขารของท่านนั้นต้องตกอยู่ในกุฏิหลังเล็กๆมุงด้วยแฝกที่กันน้ำฝนแทบจะไม่ได้ ซึ่งปลูกเรียงรายอยู่ตามจุดต่างๆของป่าช้าทุ่งมนหนองโบราณที่มีบรรยากาศที่ค่อนข้างจะวังเวงซึ่งบางท่านที่เคยไป อาจจะขนลุกขนพองกันบ้าง เนื่องจากในป่าช้านี้เป็นป่าช้าที่มีอายุมากเต็มไปด้วยหลุมฝังศพเก่าแก่มากมายและต้นไม้ที่คลึ้มไปทั่วบริเวณซึ่งมีเรื่องเล่าจากศิษย์เก่าแก่ของท่านได้เล่าให้ฟังว่า แรกๆที่หลวงปู่ท่านมาจำวัดในป่าช้านี้ หลวงปู่จะเดินกำหนดจิตไปรอบๆบริเวณป่าช้าจนทั่ว และท่านก็จะเลือกที่จะจำวัดในกุฏิหลังไหน เมื่อท่านพิจารณาสักครู่ท่านก็จะเอาเสื่อมาปูและนั่งทำสมาธิกรรมฐานที่กุฏิหลังนั้นจนกระทั่งย่ำรุ่ง ในสมัยแรกๆกุฏิของท่านแต่ละหลังจะไม่มีฝาข้างหน้า มีเพียงด้านข้างเท่านั้น แต่ท่านก็มิเคยบ่นถึงอุปสรรคในการปฏิบัติกรรมฐานที่ท่านเลือกเอง แม้จะเป็นที่มาของการอาพาธจากการกระทำเหล่านั้น ยิ่งในสมัยที่หลวงปู่หงษ์ท่านธุดงค์ไปยังประเทศกัมพูชานั้นท่านต้องอาศัยอยู่ในป่าดงถึงแปดปี ในระหว่างนั้นท่านต้องตรากตรำอย่างมากในการที่จะต้องรักษาศีลโดยเฉพาะการฉันอาหารของท่านท่านฉันเพียงวันละหนึ่งมื้อเท่านั้น และจำวัดก็น้อย จนวันเวลาแปดปีของท่านนั้น ท่านไม่เคยที่จะอยู่เย็นเป็นปกติสุขเลย ต้องต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆของสังขารท่าน แม้กระทั่งท่านได้กลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดเพชรบุรีตำบลทุ่งมนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์แห่งนี้ ท่านก็ยังคงอาพาธอยู่จนกระทั่งเพิ่งจะมาหายดีขึ้นหลังจากนั้นไม่นาน ซึ่งก็เป็นช่วงที่ท่านได้จัดทำพิธีไหว้ครูที่ท่านได้ศึกษาเล่าเรียนมา ซึ่งหากจะกล่าวถึงเรื่องราวที่ท่านได้ไปเรียนวิชาต่างๆมานั้น ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องราวที่มากด้วยสาระ เพราะว่าหลวงปู่หงษ์ท่านเรียนวิชาจากพระคณาจารย์หลายต่อหลายท่านด้วยกัน และแต่ละท่านนั้นก็ล้วนแล้วแต่มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับ ด้วยกันแทบทั้งนั้น ซึ่งหลวงปู่หงษ์ท่านใช้วิธีที่เรียกว่า ทั้งศึกษาและปฏิบัติในทันทีและเคร่งครัดมากที่สุดเท่าที่ท่านจะทำได้ ตามที่ได้เรียนกับครูบาอาจารย์มา โดยเฉพาะการธุดงค์ไปเรียนของท่านนั้น สร้างผลในการศึกษาทางปฏิบัติของท่านได้ดียิ่งขึ้น เรียกว่าถ้าท่านเดินทางไปพบกับพระคณาจารย์รูปไหนที่ว่าดีแล้วก็ ท่านต้องขอศึกษาให้ทะลุปรุโปร่งก่อน ท่านจึงจะลาจากไป ไม่เช่นนั้นท่านจะไม่ยอมไปไหน แม้ในปัจจุบันนี้หลวงปู่หงษ์ท่านก็ยังคงจำวัดในป่าช้าทุ่งมนหนองโบราณแห่งนี้ ซึ่งท่านใช้เวลาในการจำวัดของท่านแทบทั้งหมดในการบำเพ็ญกรรมฐาน
ช่วงที่หลวงปู่เดินธุดงค์นะครับ หลวงปู่เดินธุดงค์เริ่มจากไหนไปถึงไหนครับ
โอ้ไปจากวัดนี้ไปถึงกัมพูชาภูเขาบรรทัดนี่
ครับ
เดินไปเวียนไปไปพระสบองไปบองไปชุมราบไปนครวัด ไปเที่ยวแบบแบบพนมเปญ
ครับ
แล้วกลับมาข้างพระสบองไปนี่
ครับ
ไปอยู่ออมออมออมนี่มาช่วยเขารบกันก็ช่วยเขา มาทำน้ำมนต์ให้เขาทำธุรกิจให้เขาจึงรู้ว่าของดี ก็ไม่รู้ นี่เรื่องรบนี่เก่งมากมาก รับการนายรบนี่ ดีดีกับคนถือศีล ถ้าไม่ถือศีลนี่แพ้เขา
ครับ
รบแบบทศกัณฐ์กับพราหมณ์ เอาเอาเรื่องนั้นมารบ ถ้าไม่ดีให้ให้หลวงพ่อใจว่าจะร้อยครั้ง
ครับ
การรบ รบรบไม่ไม่แพ้ แล้วเอาศีลห้าเป็นอาจารย์เรื่องไรแพ้ เพราะได้ก็แพ้ เมื่อเขาก็มีขมิ้นขาวขมิ้นผงขมิ้นเขียวขมิ้นเหลืองแพ้ แพ้ แพ้ศีลห้า เอาที่ท่านเป็นครูอาจารย์แล้วแบบพราหมณ์ชนะหมด ชนะแต่คนที่ได้ก็บุญที่ไม่ได้ก็มาเทพ เทพชนะเรือนจำชนะมีดหออาวุธระเบิดชนะ เวรกรรมบาป แต่คน พันเราเบี้ยไม่โค้งนะสี่สิบนี่
ครับ
มันนำไปเสีย อืม อืม
ช่วงที่หลวงปู่เดินธุดงค์นะครับ หลวงปู่เคยมีประสบการณ์อะไรพอที่จะเล่าให้
อ๋อดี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 
ครับ
ทำให้ไปปราบโจร
ครับ
เนอะปราบโจรโจรคือเขมรจับไม่ได้มันก็คือคือ กำพลผู้สงครามจับไม่ได้มันเก่ง นี่ปราบปราบปราบโจรเขาไปปราบโจรเขาเขามีแปดสิบคนละคนเดียวเอ๊ะ เขาให้ปราบเอาไม่ได้นะ
แปดสิบคนต่อคนเดียว
มันคนเดียว ก็เลยเลยเออเขาก็มนไปแล้ว ในยามพระบุญสงครามนะ
ครับ
เลยไป พอไปก็ไปออกจากภูเขาก็ไปไปไปซึ่ง ซึ่งกบุก
ท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้เรื่องราวของหลวงปู่หงษ์แห่งวัดเพชรบุรีตำบลทุ่งมนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเราท่านได้ติดตามเรื่องราวของท่านมาพอสมควรจะเห็นว่าท่านเป็นพระที่พูดตรงและยึดมั่นในศีลอย่างเสมอต้นเสมอปลายมีวาจาเป็นคำสัตย์ สิ่งหนึ่งที่ท่านสร้างมาตลอดชีวิตของท่านและยังคงสร้างต่อไปนั้นก็คือท่านชอบที่จะสร้างป่าและสาธารณประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัดวาอารามเรื่องของการปลูกป่าที่ท่านได้สร้างมาสี่สิบกว่าแห่ง ท่านก็ยังคงที่จะสร้างต่อไปไม่ว่าจะเป็นโครงการก่อสร้างกุฏิวิหารพระอุโบสถและโครงการล่าสุดของท่านก็คือการที่ท่านจะสร้างบ่อปลาบึกพร้อมวิดีโอทัศน์ในการศึกษาปลาบึก และมีไว้เพื่อให้เยาวชนชาวไทยทั้งหลายได้ศึกษาถึงเรื่องราวของปลาบึกที่กำลังจะสูญพันธุ์ไป ซึ่งจะเห็นได้ว่าเป็นแนวความคิดเชิงพัฒนาความรู้แขนงใหม่กึ่งอนุรักษ์กึ่งวิทยาศาสตร์ ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าจะได้รับจากพระนักปฏิบัติที่เคร่งครัดสมถะเช่นหลวงปู่หงส์
เป็นโครงการแรก
โอ้
ที่พระสงฆ์นะครับที่ดำริขึ้นนะครับผมก็ขออนุโมทนาด้วยแต่ไม่ทราบว่าโครงการนี้หลวงปู่ดำเนินไปถึงแค่ไหนแล้วครับ
มา โอ้ โอ้ โอ้อันนิดหน่อยไปนี่ นั่งทำว่าทำไม่ได้ยามนี้มันยามฝนตก เขาก็ว่ารับได้ทำได้ทำมาก็ท่วมปุ๊บ
ครับผม
<laughs> ทำได้ประมาณหกหมื่นบาท
อ๋อครับ
แล้วก็ แต่เงินมีเงินสี่แสน เคยทำมาทำมาประมาณหกหมื่นก็ปรับ จุ่ม มันก็มันพอพอพอรำท่วมมาแล้วทำอะไรหนี ปีนี้เลิกปีหน้าสร้างให้ใหม่
นอกจากการที่หลวงปู่หงท่านเป็นพระนักปฏิบัติที่ชอบการสร้างสรรค์และพัฒนาแล้ว
เอาเงินไปเงินเงิน
ทุกๆครั้งที่มีศิษยานุศิษย์ของท่านมานมัสการท่านหรือมาให้ท่านได้ช่วยเหลือหรือฝากตัวเป็นศิษย์ของท่านนั้น หลวงปู่ท่านก็จะมีการสอนและถามก่อนว่าทำได้หรือไม่ นั่นก็คือศีลห้าถ้าถือศีลห้าให้หลวงปู่ไม่ได้ท่านก็จะไม่ช่วยเหลือ อีกทั้งท่านยังสอนอีกว่าการที่เราท่านถือศีลห้าไม่ได้นั้นเป็นบ่อเกิดแห่งความพินาศไม่ว่าจะเป็นการพ่ายแพ้แก่ศึกศัตรูการที่ต้องพบกับเคราะห์
ไม่กองคนทำไม่ได้ ไม่กองต้อง ไม่ไม่ก็เด็ก
อันเกิดจากศัตรูหมู่โจร ผู้คนที่หมายปองจะทำลายเรา แต่ถ้าคนเรานั้นอยู่ในศีลห้าเท่านั้นความทุกข์ทั้งหลายที่เกิดจากบุคคลรอบตัวก็จะหายไป ผู้ที่มีโรคร้ายในตัวก็จะทุเลาเบาบางลงไปไม่ใช่เพราะว่าหลวงปู่เก่ง แต่ท่านเปรียบเทียบให้ฟังว่า หลวงปู่หงไม่ใช่คนเก่ง แต่การที่สาธุชนนั้นเคร่งครัดในศีลห้าไม่กระทำบาป ไม่ฆ่าสัตว์เบียดเบียนเขาไม่โกหกหลอกลวงไม่ผิดผัวผิดเมียใคร ทุกข์ต่างๆก็จะคลายลงและไม่เกิดขึ้นอีก แต่ถ้าท่านใดทำไม่ได้หลวงปู่หงท่านก็เพียงได้แต่สั่งสอนกลับไป และท่านก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้มากไปกว่านี้ แม้ในปัจจุบันนี้หลวงปู่หงท่านจะมีอายุถึงเจ็ดสิบเก้าปีแล้วก็ตาม แต่ท่านก็ยังคงแข็งแรงยังคงดูแลวัดเพชรบุรีตำบลทุ่งมนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์แห่งนี้ให้เกิดความสวยงามร่มรื่น และที่แปลกไปกว่านั้นจะมองเห็นในบริเวณวัดจะมีสถานที่ที่เรียกกันว่ากองหิน ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของงูและหนู ที่หลวงปู่ท่านเลี้ยงไว้ด้วยกันโดยไม่เกิดการเบียดเบียนจองเวรกันเลย และก็จะเห็นน้ำมนต์ทั้งหกตุ่มที่หลวงปู่ทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกแก่สาธุชนที่ประสงค์จะใช้น้ำมนต์ของท่านเพื่อเป็นสิริมงคลตามเสียงเล่าลือกันมากจากปากคำของชาวบ้าน ที่ให้ความเชื่อถือและศรัทธา
พุทธรัตนัง
และณโอกาสนี้เอง
ธรรมรัตนังสังฆรัตนังจินังรัตนีนานุเวจัตนาไสเตจังโอพระไคติกยุโกวิอภิเว
ก็ถือเป็นฤกษ์อันดีที่รายการเปิดบันทึกตำนานจะขอให้ท่านผู้ชม ที่กำลังชมอยู่ทุกท่าน ได้โปรดเตรียมใจในการรับพรอันประเสริฐ
มิจังวุธิจจายโนจัต
จากพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง หลวงปู่หง แห่งวัดเพชรบุรีตำบลทุ่งมนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์
เลยโอมพระมิจาเกชาโตตรงก็เรงโอมโลสา
พระ ผู้เคร่งครัดในวัตรปฏิบัติที่สมถะ
เนพระเพชาโจเพียงสอน
อย่างแท้จริง พร้อมกันทั่วประเทศณบัดนี้ได้เลยครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะเอโตสินังเปตนังอุปกปิชิตังปะชิ ตังไมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระ โสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมา เตภวัตวันตรโยสุขีติกายุโกวะภิวัง มจิยิตาปิจายโนจัตโรธัมมาวัฏันติอายุวันโล สุขัง ภะลังภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนัสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมัง คลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสตาโสทิภวันตุเต ระกัตยะกปุตานัง ปะ ปะกะหะเนวรณา ปิจสา นุภาเวหันตุบะเจสัง มุปันติเว